ของกรมควบคุมโรคปีนี้พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้า ห้า รายใน สี่ จังหวัดคือ จังหวัดสุรินทร์ สอง ราย บุรีรัมย์ สงขลา และชลบุรี จังหวัดละ หนึ่ง ราย และได้รับรายงานเหตุการณ์ผู้เสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หนึ่ง ราย ที่จังหวัดชลบุรี มีประวัติถูกสุนัขของคนอื่น ซึ่งไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากัดที่มือ เป็นแผลเลือดออก และล้างน้ำทำแผลปกติ แต่ผู้เสียชีวิตไม่ได้ไปพบแพทย์เพื่อรับการฉีดวัคซีน และคาดว่าในช่วงนี้อาจจะมีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าได้ เนื่องจากโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปี และเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน โดยเชื้อจะเข้าทางบาดแผล ผ่านการกัด ข่วน เลีย หรือสัมผัสกับน้ำลายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดที่ติดเชื้อ เช่นสุนัข แมว หนู ลิง ค้างคาว สัตว์ที่พบบ่อยที่สุดคือสุนัข รองลงมาคือแมวและโค ขอให้ประชาชนระมัดระวังตนเองและบุตรหลาน ไม่ให้ถูกสัตว์กัดข่วน และแนะนำประชาชนหมั่นสังเกตอาการสุนัขและแมวนำไปฉีดวัคซีนตามกำหนดที่จุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หากถูกสุนัขหรือแมวกัดข่วน ให้รีบล้างแผล ทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาด และฟอกสบู่หลายๆครั้ง เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วรีบไปโรงพยาบาล เพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้เร็วที่สุด เพราะหากติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้วปล่อยทิ้งไว้จนเชื้อเข้าสู่ระบบประสาท จนแสดงอาการป่วยแล้ว จะไม่สามารถรักษาหายได้ ผู้ป่วยจะเสียชีวิตทุกราย บิ๊กโจ๊กที่ปรึกษาสบเก้าถวายถุงยังชีพ สองร้อย ชุด สนับสนุนศูนย์พักคอยวัดสารปูน เผยหลังลงพื้นที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ มั่นใจจะรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่วัดสารปูนวรวิหาร ตำบลท่าวาสุกรี พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ที่ปรึกษาสบเก้าได้นำถุงยังชีพ ซึ่งภายในบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อย ชุด มาถวายแด่พระครูอนุกูลศาสนกิจ เจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดสารปูนวรวิหาร เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินงานศูนย์พักคอยเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา วัดสารปูนวรวิหาร โดยมีพระครูสมุสุทัศน์ร่วมรับมอบในครั้งนี้ ทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาสบเก้าได้เปิดเผยว่า การนำถุงยางชีพมามอบให้ในครั้งนี้ เพื่อทางวัดสารปูนนำไปมอบให้กับประชาชนที่มาพักรักษาตัวในศูนย์พักคอยที่ทางวัดร่วมกับทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้จัดตั้งขึ้น เพื่อรองรับประชาชนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอยู่ระหว่างการพักฟื้น มาพักคอยก่อนกลับเข้าสู่ชุมชน ซึ่งถุงยังชีพนี้จะมีทั้งข้าวสาร อาหารแห้ง หน้ากากอนามัย ส่งมอบให้เพื่อเป็นกำลังใจหลังจากหายป่วย โดยตนเองสนับสนุนให้เกิดการตั้งศูนย์พักคอยขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในชุมชน ที่อาจจะเกิดจากการติดเชื้อในวงกว้าง พระครูอนุกูลศาสนกิจ เจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดสารปูนวิหารได้กล่าวว่า พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน มาทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสารปูนเป็นประจำ และเมื่อทราบว่าทางวัดได้จัดตั้งศูนย์พักคอย จึงได้นำถุงยังชีพมาถวาย เพื่อส่งมอบต่อให้กับผู้ป่วย ซึ่งจะสามารถช่วยให้ดำรงชีวิตต่อไปได้ และเป็นการสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยมีจิตใจที่เข้มแข็ง กลับไปสู่ชุมชนอย่างปลอดภัย นอกจากนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาสบเก้าก็ได้กล่าวหลังจากลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งการติดตามข้อมูลพบว่ามีการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความเข้มข้นของการสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว และให้ความเห็นว่าหากมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ภาพรวมทางการท่องเที่ยวของประเทศก็จะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ซึ่งจะปฏิบัติตามมาตรการของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด
ยามวิกฤตนี้ท่านห่วงใย ครับ ในธรรมศาสนาและห่วงใยพี่น้องประชาชนยามวิกฤตนี้ เหมือนกับญาติเหมือนกับพี่เหมือนกับน้อง ท่านเองก็มีความศรัทธาในพระศาสนา ชอบทำบุญน้อมนำให้กับชีวิต สิ่งนี้คือตั้งแต่ชีวิตท่านท่านมาท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจลงบุญกุศลเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะที่วัดสารปูนี่ท่านเองก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพร มาทำบุญกับพระสงฆ์อยู่เป็นประจำแล้วก็ บุญกุศลเนี่ยถือว่าทำแล้ว เห็นอานิสงส์ท่านมีความศรัทธาบอกว่า เราทำบุญแล้วเองเราก็จะเห็น เอง สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งก็วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา ผู้ช่วยผบตร ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ได้ น้อมนำถุง ยังชีพกันแล้วกันเนาะเพื่อยังชีพให้ชีวิตได้อยู่ได้ ถวายแก่พระสงฆ์หรือให้มอบให้กับ ศูนย์ของ พักคอยของวัดสรปูน ที่ได้ตั้งใจทำมาช่วยเหลือประชาชนยามวิกฤตเนี่ย ขออนุโมทนาในความนี้กับท่าน
อำเภอบางบานจัดเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบปั๊มน้ำมัน หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีการลักลอบเล่นการพนันและนักพนันซึ่งเป็นคนขับรถตู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที วันที่ สิบเก้า สิงหาคม นายสมยศเกศสุวรรณ นายอำเภอบางบาน มอบหมายนายธันภพปราบนรงค์ ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอบางบาน พร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอบางบาน สมาชิกอสอำเภอบางบานที่เจ็ด กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านกลุ่มและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบาน ลงพื้นที่ตรวจสอบภายในปั๊มน้ำมันบริเวณใกล้เคียงวัดจุฬามณี ตำบลบ้านกลุ่ม ตามเรื่องร้องเรียนกรณีที่มีผู้แจ้งข้อมูลว่ามีบุคคลติดโควิด สิบเก้า ขับรถตู้สาธารณะ และคาดว่าจะติดโควิด สิบเก้า จากเล่นพนันที่บ่อนการพนันในปั๊มน้ำมันดังกล่าว จากการตรวจสอบนายแทนภพปราบนรงค์ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอบางบาลได้พบกับเจ้าของปั๊มน้ำมันดังกล่าวจึงได้แจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้ทราบซึ่งทางเจ้าของปั๊มได้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีและพร้อมให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบซึ่งไม่พบการเล่นพนันหรือบ่อนการพนันตามที่ได้รับแจ้งแต่ประการใด โดยเจ้าหน้าที่ได้เรียกตรวจเอกสารการตรวจโควิด สิบเก้า ของผู้ขับขี่รถตู้จำนวนสองราย ซึ่งผู้ขับขี่รถตู้ทั้งสองรายมีเอกสารทางการแพทย์ลงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมยืนยันผลการตรวจว่าไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนคนขับรถตู้อีกหนึ่งรายไม่มีเอกสารยืนยันทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือในการตรวจโควิดแบบ เอ ที เค ซึ่งผลเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดแต่อย่างใด สุดรันทดตายายคู่ชีวิตอยู่กันมา สามสิบ ปีแล้วยายมาติดโควิดเสียชีวิตตานั้นทำได้เพียงเคาะโลงสั่งลาเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยารับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบางหลวงโดดอำเภอบางบานจึงไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเสียชีวิตอยู่บนบ้านเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเข้าตรวจสอบพร้อมนำศพไปเผายังวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบานเพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อ นายเฉลียงวัย แปดสิบเก้า ปีซึ่งเป็นสามีผู้เสียชีวิตได้กล่าวด้วยสีหน้าที่เศร้าหมองเล่าว่าตนเองอยู่กับยายสองคนตามลำพังลูกบวชเป็นพระก็จะมาดูบ่อยๆยายเป็นลูกจ้างรับตัดหญ้าของสถานที่ราชการแห่งหนึ่งในเมืองอยุธยามีอาการป่วยเจ้าหน้าที่จึงได้พาตัวไปตรวจพบว่ายายติดโควิดเจ้าหน้าที่จึงให้กลับมาอยู่ที่บ้านได้เจ็ดวันส่วนตนเองไม่พบเชื้อจึงแยกนอนใต้ถุนบ้าน ส่วนยายอยู่บนบ้านตนเองก็ไม่กล้าที่จะขึ้นไปดูได้แต่ตะโกนถามอาการซึ่งยายมักจะบอกว่าไม่เป็นไรยังทนได้ จนกระทั่งเมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มยายหายใจแรงจึงตะโกนถามยายแต่ว่ายายไม่ตอบ เลยตัดสินใจขึ้นไปดูในตอนเช้าซึ่งพบว่ายายนอนแข็งไปแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรโทรศัพท์ก็ใช้ไม่เป็นจะออกไปบอกใครก็เกรงว่าจะเดือดร้อนเพราะเขาห้ามออกจากบ้าน กว่าเพื่อนบ้านจะมาก็เช้าแล้วจึงแจ้งว่ายายตายแล้วและมีการประสานนำศพไปเผา นายเฉลียงกล่าวว่าตนเองอยู่กับยายมาสามสิบปีไม่เคยห่างกันไม่คิดว่าโรคนี้มันร้ายแรงมากเพียงเจ็ดวันก็ถึงตาย ไม่ได้ร่ำลาและยังไม่ได้ไปเผาคนรักที่อยู่กันมายาวนานทำได้เพียงขอให้เจ้าหน้าที่เคาะโลงศพยายสั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังได้ฉีดยาฆ่าเชื้อบนบ้านเพื่อให้ตาขึ้นไปอยู่อาศัยได้ตามปกติและจะได้ตรวจหาเชื้อของตาต่อไปเพราะเป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง
และทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวที่น่าสนใจจากสถานีข่าว เอ ที วี นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาติดตามรับชมข่าวประจำวันได้ใหม่จากสถานีข่าว เอ ที วี วันนี้ผมอรรถพลพร้อมทีมข่าว สวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา โชกุนอินเตอร์ฟู้ด ล้อส้นเหงอพาร์ตเมนต์ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค เอ็กโคเรสซิเดนซ์ มิตซูอยุธยาไทยธาดา วิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยา บริษัทจอเจริญชัยมอเตอร์กรุ๊ปจำกัด เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บริษัท ไอ ที เวนเจอร์ จำกัด ตัวแทน True อยุธยา ศูนย์บริการ ไอ ที แอร์ ล้างแอร์ ซ่อมแอร์ ออมเพชร และทุกเรื่องเกี่ยวกับเพชร ต้องที่ K Diamond วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา บริษัทบางกอกรับเบอร์ดีเวล็อปเมนต์เซ็นเตอร์ จำกัด
M-Flow ระบบเก็บค่าผ่านทางอัจฉริยะ ผ่านทางด่วนและมอเตอร์เวย์ ง่ายๆ แบบไม่มีไม้กั้น มารู้จัก M-Flow กันครับ ระบบ M-Flow ระบบเก็บค่าผ่านทางอัจฉริยะ ช่วยแก้ปัญหารถติด เพราะ หนึ่ง ช่วยลดปัญหารถติดหน้าด่าน โดยใช้เทคโนโลยี video tolling ตรวจจับป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติ สามารถวิ่งผ่านได้เลย สอง ไม่ต้องทำการชะลอความเร็ว เพราะสามารถตรวจจับได้ในความเร็วที่กำหนดไว้ปกติ สาม ไม่ต้องคอยเตรียมเงินหรือทอนเงิน เพราะเป็นระบบที่บันทึกข้อมูลไว้ และสามารถเลือกชำระได้หลายรูปแบบ ทั้งแบบชำระเป็นรายครั้งที่วิ่งผ่าน ชำระตามรอบบิล หรือสามารถชำระด้วยตนเองผ่านหลากหลายช่องทาง ในตอนนี้มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยในบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร ติดตามกันต่อไปนะครับ